ยที่ไม่เป็นการทำให้เกิดการต่อต้านกันระหว่างกับหลักวิชาจริงๆในการสร้างบ้านในการออกแบบกับในวิชาฮวงจุ้ยแล้วก็ไม่อยากให้มองวิชาฮวงจุ้ยเป็นวิชาที่เหลวไหลหรือไร้สาระ
ค่ะ อืม
แต่มันเป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบนะคะ
ค่ะ
ที่มันเป็นสิ่งที่ว่า สิ่งที่เราชอบสิ่งที่สำเร็จออกแบบถูกต้องแล้ว มันตรงกับเราไหม มันตรงกับอาชีพเราไหมคือมันจะเป็นอันดับที่สองนะคะมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราชอบดูฮวงจุ้ยก่อนบางคนเขาเริ่มต้นอย่างนี้นะคะเอาฮวงจุ้ยเรื่องทำเลก่อนก็ถูกนะคะก็เลือกทำเลที่ดินตรงนี้ดีนะสอดคล้องเลยค่ะเอาเลยเขาก็บอกว่าให้วางว่าใครนอนอยู่ตรงไหน เราก็จะบอกว่าธาตุของเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะหลังจากนั้นน่ะเขาไปให้สถาปนิกออกแบบ
ค่ะ
ตามโครงสร้างที่เราวางไว้ก่อน นะและตอนนั้นให้เขาคุยกันเลยค่ะแบบบ้านสถาปนิกก็จะออกแบบตามชอบใจนะคือเขาก็จะดูกันเองว่าชอบไม่ชอบแล้วกลับมาให้เราตรวจอีกครั้งด้วยการให้สี
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะแต่เวลาบรรยายมันมากกว่านี้นะคะละเอียดเพราะปัญหามันเกิดเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในระหว่างที่ การที่เราชี้ไปเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าเราสามารถออกแบบบ้านได้ด้วย ก็จะบอกเอาหลังคาแบบไหนดีเอาอะไรแบบไหนดีคือเราทำไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียนมานะคะ
ค่ะ
บางครั้งก็มีเหมือนกันที่ขัดกับทางสำนักก็บอกว่าถ้าวางห้องนอนไว้ตรงนี้เจ้าของบ้านต้องการแบบเนี้ย มันจะต้องมีการสลับบางอย่างเช่นห้องน้ำห้องพระห้องอาหาร
คืออาจจะต้องไปเปลี่ยนโครงสร้างเลยด้วย
โอเคไหม ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็กลับมาคุยกันอีกทีนึง
อืม
ว่าได้หรือไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราต้องคุยทำความเข้าใจกับเจ้าของก่อนนะบางทีเจ้าของก็บอกมาถึงไม่รู้เรื่องหรอกอาจารย์คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เอาสถาปนิกกับอาจารย์มานั่งคุยกันเลย ซึ่งตรงนี้มันก่อให้เกิดการวิวาทกันบ่อยมากนะคะ
ค่ะ
คือสถาปนิกเขาก็ออกแบบก็จะบอกว่าอันนี้ทำไม่ได้
อืม
นะคือเราอยากให้เขาคุยกันก่อนตกลงกันก่อนแล้วเราถึงจะปรับเข้าหา
ค่ะ ค่ะ ซึ่งการบรรยายครั้งก่อนเนี่ยอาจารย์กับสถาปนิกปรับเข้าหากันเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือผู้บริโภคก็ต้องทำความเข้าใจด้วยคน
ดีกันแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางทีผู้บริโภคเองเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ฟังเราหรืออ่าน
ค่ะ
หรืออะไรมาแล้วเข้าใจว่ามันต้อง มีคำว่ามันต้อง ก็จะไปบีบบังคับสถาปนิกโดยที่ยังไม่ได้คุยกับเรา ตอนนี้ก็จะเกิดความเข้าใจว่าเป็นเพราะเราสั่งไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเจ้าของเนี่ยเคยได้ยินมา
ค่ะ
มันก็จะเกิดการขัดแย้งกันเนี่ยค่ะระหว่างทั้งหมดคือจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีคนดูฮวงจุ้ยเนี่ยเยอะมากนะคะเท่าที่ได้คุยกับกลุ่มของผู้ทำอสังหาจะบอกว่าเวลาจะขายบ้านเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยมักจะนำสินแสไปด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วสินแสก็จะบอกตรงนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าบทบาทของพวกเรานั้นอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ในการที่จะปรับใช้ ให้เข้ากันโดยรู้สึกว่า มันสบายใจด้วยกันทุกฝ่ายนั่นคือฮวงจุ้ยที่ดีนะคะแต่ถ้าเกิดฮวงจุ้ยที่มันเกิดขึ้นจากความขัดแย้งของทุกฝ่ายเนี่ยมันผิดแล้วค่ะ
ทะเลาะกันตั้งแต่แรกก่อนสร้างอีกค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์คะอย่างในช่วงที่แล้วอาจารย์บอกว่าการที่จะ ปรับแต่งทำเลบ้านหรือว่าดูฮวงจุ้ยแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องอาศัยการสังเกตแล้วก็ควรที่จะอย่างที่อาจารย์เรียกว่าดูเหมือนนกเนี่ยคือดูไปทั่วแล้วก็คือต้องอาศัยการเดินทางด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือการอบรมของอาจารย์ทุกครั้งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตามด้วยต้องออกไปดูนอกสถานที่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพราะมันจะมีตัวอย่างนะคะอย่างเขาก่อนนี่ก็จะพาไปดูในลักษณะของความแตกต่างของเรื่องการสร้างอสังหาหรืออะไรก็แล้วแต่ดูที่ดินดูอะไรเงี้ยนะของกลุ่มของพวกอสังหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่กลุ่มของผู้บริโภคหรือคนที่จะซื้อบ้านเนี่ยก็จะมีแบบอย่างว่าคนที่เขาจากพื้นที่ว่างๆนะขึ้นมาเป็นอาคาร ต้องทำยังไงบ้างแล้วเขา คือสถาปนิกก็ happy เราก็ happy เราก็ต่างก็เป็นมิตรกับสถาปนิกด้วยคนสร้างไอ้คนที่บริโภคผู้บริโภคก็มีความสุขด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ
แต่ว่าซึ่งการที่ไปรับฟังการบรรยายเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากการ เข้าไปตั้งแต่ 9:30 นถึงเที่ยงโดยที่อาจารย์ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย
คือเป็น มันไม่ได้เป็นการสอนมันเป็นการบรรยายเหมือนจะเอาประสบการณ์ความรู้ในขั้นพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เข้าใจอะค่ะ ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะเชื่อในสิ่งที่ สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะใช้ได้สำหรับเขาก็ได้
ค่ะ
นะอย่างเช่นสามแพร่งไม่ดีเนี่ยไม่แน่
ค่ะ
นะคะหรือบ้านที่แบบว่าเป็นหยินเลยก็ไม่แน่อีกเหมือนกันอาจจะเป็นเราก็ได้
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะคือหลายสิ่งหลายอย่างที่ เราควรจะมีความรู้พื้นฐานบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราจะออกนอกสถานที่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะแต่นี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันจะต้องมีการจัดการอันนี้เราอบรมหรือบรรยายที่บริษัท
ก็ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจจะเข้ารับฟังการบรรยายครั้งนี้นะคะก็การบรรยายมีขึ้นในวันที่ 7 พฤษภาคมค่ะที่อาคารตึก chuntien นะคะบริษัท chuntien หลังสายใต้ใหม่ถนนบรมราชชนนีค่ะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะอย่าลืมนะคะเจอกันต้องรีบหน่อยนะคะอาจารย์ไม่งั้นจะเต็มซะก่อนเหมือนคราวที่แล้วนะคะพอประกาศไปแป๊บเดียวก็มาแล้ว80
ค่ะ
กว่าคนค่ะ ต้องรีบละค่ะ
อู่ตังซานหรือเขาบูตึง เทือกเขาที่มีความสำคัญมากในลัทธิเต๋า เป็นสถานที่ที่รวบรวมสิ่งก่อสร้าง ตามแบบอย่างสถาปัตยกรรมของจีน หลายยุคหลายสมัยเข้าด้วยกัน ตั้งแต่ราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์หยวน เรื่อยมากระทั่งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง รวมกันนับได้กว่าพันปี อะไรที่มีอิทธิพลให้เกิดการรวบรวมสถาปัตยกรรมเหล่านี้ ขึ้นบนยอดเขาที่งดงามสูงตระหง่าน แม้แต่ชาวจีนยังเปรียบเทียบเทือกเขาแห่งนี้ว่า เป็นแดนสุขาวดี และในวันที่ 14-17 พฤษภาคม 2554 นี้ อาจารย์แอนจะพาพวกเราไปค้นหาคำตอบ และสัมผัสกลิ่นไอดาบมังกรหยกกัน สอบถามข้อมูลสำรองการเดินทางได้ที่โทร 081-889-6922 หรือ 081-651-3034
ไม่ว่าจะลุกจะนั่งมุมไหนก็สบายไปซะทุกมุมเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะอยู่บ้านที่อยู่แล้วมีความสุขแล้วก็มีความเจริญทั้งชีวิตครอบครัวแล้วก็หน้าที่การงานแล้ว ต้องติดตามชมโดยการสร้างบ้านสร้างสุขของเราไปเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะนายก็ต้องขอขอบคุณคุณทิพย์มณีแคว้นคอนฉินที่เปิดบ้านให้เราได้ชมกันทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวค่ะ หมดเวลาของรายการสร้างบ้านสร้างสุขกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ